สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องพรพระบ้านอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบห้า แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าน้องพรจะได้อะไรมาบ้างนะคะ ที่ร้านน้องพรเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทาง มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ บวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะคะพี่ๆ บวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เรามาเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการแรกก็จะเป็นพระเนื้อดินนะจ๊ะพี่ๆ พระเนื้อดินนะจ๊ะ พระเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ อันนี้น่าจะชัดเนาะ ห่างหายกันไปนานเลยนะจ๊ะพี่ๆ พอดีช่วงนี้น้องพรก็ พอว่างก็เลยแวะมาหาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะจ๊ะ เริ่มกันที่รายการที่หนึ่งนะจ๊ะ รายการที่หนึ่งคือพระเนื้อดินนะจ๊ะ พระเนื้อดิน อันนี้จะเป็นเนื้อแบบ ชัดๆนะจ๊ะ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ จะโทรหรือว่า แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะจ๊ะ สามารถโทรมาหาน้องพรได้เลย เดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์และส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่หนึ่งนะจ๊ะ ต่อไปรายการที่สองจ้า รายการที่สอง รายการที่สองก็จะเป็นเบี้ยแก้นะจ๊ะพี่ๆ เป็นเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ น้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดชื่นชอบและสนใจนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลยจ้า ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะ สามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า จ้า ต่อไปเป็นรายการที่สามนะจ๊ะพี่ๆ รายการที่สาม รายการที่สามก็จะเป็น ขออนุญาตนะจ๊ะ เป็นรูปถ่ายหลวงปู่สุขนะจ๊ะพี่ๆ รูปถ่ายหลวงปู่สุขนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เลี่ยมเงินเก่าด้วยนะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมเงินเก่าด้วยนะจ๊ะ เป็นรายการที่สามนะจ๊ะ ต่อไปรายการที่สี่นะจ๊ะพี่ๆรายการที่สี่ก็จะเป็นพระเหรียญหล่อเก่านะจ๊ะพี่ๆพระเหรียญหล่อเก่านะจ๊ะ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อพี่ๆท่านใดยังไม่รู้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ น้องพรก็จะได้มีกำลังใจแล้วก็หา ทำคลิป ต่อๆไปให้พี่ๆได้รับชมกันนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะจ๊ะ รายการที่ห้า รายการที่ห้าก็จะเป็นพระหลวงปู่สุขเลี่ยมเงินนะจ๊ะ พระหลวงปู่สุขเลี่ยมเงินนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ส่วนพี่ๆที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรหาน้องพรได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์แล้วก็ส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้ด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะจ๊ะ ก็จะเป็นด้านหลังนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยจ้า ต่อไปเป็นรายการที่หกนะจ๊ะพี่ๆ รายการที่หกเป็นพระเนื้อดินนะจ๊ะพี่ๆ พระเนื้อดิน เดี๋ยวน้องพรจะซูมให้พี่ๆดูให้ชัดๆนะจ๊ะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจอยากเช่าบูชานะจ๊ะพี่ๆ น้องพรเปิดในราคาแบ่งปันนะจ๊ะพี่ๆ น้องพรเปิดในราคาแบ่งปันนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดจ้ะ รายการที่เจ็ดนะจ๊ะจะเป็น สิงงาแกะนะจ๊ะพี่ๆ สิงงาแกะนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะพี่ๆ แต่เรามาชมด้าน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 ข้างอีกด้านหนึ่งเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะพี่ๆ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะพี่ๆ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า จ้า ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะ เป็นสิงห์ งาแกะ เก่านะจ๊ะพี่ๆ สิงห์งาแกะเก่านะจ๊ะพี่ๆ เป็นงานะจ๊ะ น้องพรรับประกันว่าเป็นงานะจ๊ะพี่ๆ เป็นงาเลยนะจ๊ะตัวนี้ เป็นงานะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะพี่ๆ ก็จะประมาณนี้เลยจ้า ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะจ๊ะ รายการที่แปดก็จะเป็นเครื่องรางเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ เป็นเครื่องรางเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ แต่เก่าจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลยนะคะ เครื่องรางเก่าไม่ทราบที่จ้า ลักษณะค่อนข้างเบานะจ๊ะพี่ๆ ลักษณะค่อนข้างเบานะจ๊ะพี่ๆ น้ำหนักเบานะ เผื่อพี่ๆท่านใดยังไม่รู้นะจ๊ะ ทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะจ๊ะ ทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะจ๊ะ บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทจ้า อันนี้จะเป็นรายการที่แปดนะจ๊ะ เครื่องรางเก่าไม่ทราบที่ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่เก้านะจ๊ะ รายการที่เก้า เป็นหลวงพ่อเดิมพิมพ์ฐานเตี้ยนะจ๊ะพี่ๆ เป็นพระหลวงพ่อเดิม พิมพ์ฐานเตี้ย วัดพนมรอกนะจ๊ะ พอดีว่าน้องพรได้มีโอกาสกลับบ้าน และไปวัดก็เลยไปเช่าบูชามานะจ๊ะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อเดิม วัดพนมรอก พิมพ์ฐานเตี้ยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจอยากเช่าบูชานะจ๊ะ น้องพรเปิดในราคาแบ่งปันราคามิตรภาพนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ และเผื่อพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆ บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะพี่ๆ บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ น้องพรขายจริงส่งจริงนะจ๊ะพี่ๆ ขายจริงส่งจริงจ้า ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นรายการที่เก้านะจ๊ะ หลวงพ่อเดิมวัดพนมลอกพิมพ์ฐานเตี้ยนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจอยากเช่าบูชานะจ๊ะ น้องพรเปิดในราคาแบ่งปัน ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะจ๊ะ รายการที่สิบก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมวัดพนมลอกพิมพ์ฐานกลางนะจ๊ะพี่ๆ หลวงพ่อเดิมวัดพนมลอกพิมพ์ฐานกลางนะจ๊ะพี่ๆ จะมีลูกกระเดือกนะจ๊ะพี่ๆ จะมีลูกกระเดือกนะจ๊ะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆก็ได้ พอดีว่าน้องพรเช่ามาจากวัดแล้วน้องพรก็มาเลี่ยม พร้อมใช้เลยค่ะ เลี่ยมคล้องคอพร้อมใช้เลยนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นรูปชัดๆเลยนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจและชื่นชอบนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยจ้า ผิวเดิมๆนะจ๊ะน้องพรไม่ได้ล้างอะไรนะพี่ๆ ผิวเดิมๆจ้ะ รายการที่สิบเป็นหลวงพ่อเดิมวัดพนมลอกพิมพ์ฐานกลาง มีลูกกระเดือกด้วยนะคะพี่ๆ ถ้าน้องพรพูดผิดต้องขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะพี่ๆ ผิวเดิมๆนะ น้องพรไม่ได้ล้างนะจ๊ะ น้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยจ้า เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะ เลี่ยมกรอบเงินพร้อมใช้นะจ๊ะพี่ๆ เลี่ยมกรอบเงินพร้อมใช้จ้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ รายการที่สิบเอ็ดก็เหมือนกันจ้า ก็จะเป็นหลวงพ่อเดิม วัดพนมลอก พิมพ์ฐานกลางนะจ๊ะ เดี๋ยวพร้อมจะซูม ให้พี่ๆดูชัดๆนี่ มีลูกกระเดือกด้วยนะจ๊ะพี่ๆ ผิวเดิมๆเลยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะ เลี่ยมกรอบเงินพร้อมใช้นะจ๊ะพี่ๆ เลี่ยมกรอบเงินพร้อมใช้เลยจ้าผิวเดิมๆนะจ๊ะ ผิวเดิมๆจ้ะ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ รายการที่สิบเอ็ดก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่สิบเอ็ด ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องพรพระบ้านด้วยนะจ๊ะน้องพรจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆทำให้พี่ๆได้รับชมกันนะจ๊ะต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสองจ้ะพี่ๆรายการที่สิบสองนะจ๊ะรายการที่สิบสองก็จะเป็น ตะกรุดฝาบาทหลวงพ่อเดิมจ้ะตะกรุดฝาบาทหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ อันนี้เชือกเขาจะพันไว้ไม่ให้ตะกรุดคายนะจ๊ะพี่ๆเชือกเขามาพันไว้ไม่ให้ตะกรุดคายนะจ๊ะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลย ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ตะกรุดฝาบาทหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ๆรายการที่สิบสองเลยนะจ๊ะ รายการที่สิบสองจ้าตะกรุดฝาบาทหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะอยากเช่าไปบูชาน้องพรเปิด ราคาแบ่งปันนะจ๊ะพี่ๆน้องพรเปิดราคาแบ่งปันนะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะคะพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกโอนทางร้านน้องพรก็มีบริการเก็บเงินปลายทางไว้รองรับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะจ๊ะบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทจ้าปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะส่วนเชือกนี่เขามาพันไว้นะคะพันไว้เพื่อที่ไม่ให้กระตุกมันคายนะคะพันไว้เพื่อที่จะไม่ให้กระตุกคายนะจ๊ะต่อไปเป็นรายการที่สิบสามจ้ะพี่จ๋ารายการที่สิบสามนะจ๊ะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชื่นชอบนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นภาพชัดๆเลยนะจ๊ะพี่ๆ ภาพชัดๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ห่างหายไปนานเหมือนกันจ้ะ น้องพรต้องขออภัยในความมือไม้สั่นด้วยนะจ๊ะพี่ๆ น้องพรต้องขออภัยในความมือไม้สั่นด้วยนะจ๊ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่สิบสี่จ้ะก็เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่อีกเหมือนเดิมจ้ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดที่ชอบแล้วก็รู้จักนะจ๊ะ อยากเช่าไปบูชา ก็สามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกัน หรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะจ๊ะ สามารถโทรหาน้องพรได้เลย เดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์และส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะ ทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทาง ทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทาง เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ใหม่ยังไม่รู้เนาะ บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบและสนใจแต่ไม่สะดวกโอนเงินเนาะ น้องพรก็จะมีบริการเก็บเงินปลายทางไว้รองรับพี่ๆลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะพี่ๆนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดชอบและสนใจนะจ๊ะ รายการที่สิบสี่จ้า กระตุดเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ คลิป อี พี ที่ห้าสิบห้า ก็จะมีประมาณนี้เลยนะจ๊ะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทั้งใหม่และเก่าผู้มีอุปละอุปการะคุณทุกๆท่านนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ น้องพรก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่ๆได้ชมกัน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงบ่อยนะจ๊ะพี่ๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่ดูคลิปน้องพรจนจบคลิปเลยนะจ๊ะขอให้พี่ๆโชคดีร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีส่วนใครที่กดไลค์กดแชร์คลิปน้องพรพระบ้านขอให้เป็นอภิมหาเศรษฐีด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณและพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ